เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ใช้งานได้ สอง ระบบ เป็นตัว ซี เอ็น จี เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ปี สองพันสิบแปด รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์สภาพสวยๆเลยนะคะ ได้กระจกเดิมแท้ทุกบานกุญแจสำรองครบ ยางปี ยี่สิบสอง วิ่งใช้งานได้ยาวๆเลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อน หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ารายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลย เครดิตดีบัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้นะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้อีก สอง จุด สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รับชมให้จบคลิปได้คันนี้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกันนะ ใครมองหารถที่ใช้งาน สอง ระบบอยู่ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ซี เอ็น จี เดิมแท้จากโรงงาน อัลติส หนึ่งจุดหก อี ปี สองพันสิบแปด นะคะ รถปลดระวางประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ การ์ดเดิมจากโรงงานการันตีความปลอดภัยได้มาตรฐานแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้น รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยเบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะ อยู่ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ได้เป็นรถโชว์ไม่ได้เช้นนะคะ ป้ายทะเบียนแจ้งก่อนว่าไม่ได้ป้ายนี้นะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นหมวดกรุงเทพมหานครนะคะ ลูกค้าโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม กระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ สันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพเลยนะ ราคาค่าตัวนะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้น หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดี บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้นะคะ แล้วก็ลูกค้ารายได้ สอง เท่าของค่างวดก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ ได้ไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวมาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ ส่วนตัวล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะคะ แม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะ น็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ตัวยางนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้เป็นยางรถปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะ ยางปีใหม่ใช้งานนี่ยาวๆเลยนะคะ ส่วนช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้าหัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับเขยื้อนเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ สันเหลี่ยมคมตรงป่องซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถเนี่ย เส้นคมๆมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะ ใช้งานสองระบบนะคะ ซี เอ็น จี แท้จากโรงงานนะ การันตีเรื่องความปลอดภัยนะคะ ได้มาตรฐานแน่นอนนะคะ ลูกค้า กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวติดให้ตรงกระจกมองข้าง คันนี้นะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ชัดเจนนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะ กุญแจสำรองมีมาให้ครบเลยสองดอกนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้าน เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะสำหรับภายในของรถคันนี้ เป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ สเปคเดิมๆโรงงานเลยนะคันนี้ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าใช้งานได้สองระบบนะคะ แอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction ด้วยนะคะ เพิ่มเสียง ลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะ เลขไมล์นะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน โลนะคันนี้ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะ ประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ การเช็คระยะ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนศูนย์ตลอดนะลูกค้า เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลย ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็สำหรับเครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับ เป็นรถเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ เกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะ มีถังดับเพลิงมาให้ด้วยนะคะ ด้านใน ภายในก็โทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ฝ้าเพดานคันนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยอักขระยันต์เลยนะคะ ไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะนะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสีเบจสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ข้อดีของเบาะผ้าเลยนะ คือระบายอากาศได้ดีนะคะ ลูกค้า แต่ว่าข้อเสียเนาะเรื่องของการดูแลทำความสะอาดเนี่ยอาจจะดูแลยากนิดนึงนะคะ ก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็สำหรับเบาะของรถคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเบาะแน่นมากนะคะ ไม่มีรอยช้ำนะ ไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ เบาะแน่นๆเลยหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยเขยิบเขยื้อนนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันห้าร้อย นะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งกันสบายๆเลยนะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ ที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังสองรูนะคะ เบาะไม่มีช้ำ ไม่มีฉีก ไม่มีขาดเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะ ซี เอ็น จี เดิมแท้จากโรงงานนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังสองจุด หน่วยงานเดิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟท้ายนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เป็นหมวดกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับป้ายทะเบียนนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ALTIS หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี แท้จากโรงงานปี สิบแปด นะคะ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อนะคะ เปิดได้จากกุญแจเลยนะคะ กดค้างได้เลยนะ เปิดให้อัตโนมัตินะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมาดู body ด้านหลังกันนะคะคันนี้ก็ยังพอมีพื้นที่ให้เราเก็บสัมภาระได้อยู่พอสมควรนะคะ ลูกค้าเพราะว่าตัวนี้เขาจะติดการ์ดมาเนาะเปิดได้ไหมเดี๋ยวอ่ามันล็อกอยู่เนาะเปิดไม่ได้นะคะ เป็นการ์ดเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ body ด้านล่างเดิมๆล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะคะซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชน หรือว่าร่องรอยสนิมกัดกินเลยนะคะ สภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมทั้งคันนะ ในส่วนของไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานยี่ห้อไทยโคยโตะโลโก้ติดอยู่ชัดเจนนะคะ ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆหัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ชัดเจนเลยนะ สภาพเดิมนะคะทั้งคันไม่มีชนหนักแน่นอนนะ ใครที่สนใจหรือว่ามองหาอยู่นะคะ รีบติดต่อหานัดได้เลยนะ ย้ำเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคัน ดันทุกเคสนะคะ สภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ รอบคันไม่มีร่องรอยของการบุบหรือว่าการชนหนักเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆทั้งคันนะลูกค้าสภาพสวยมากนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขถังตรงรถปี สองพันสิบแปด นะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะหัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีขยับเขยื้อน body ภายในนะ สวยๆ ไม่ช้ำเลยนะคะ ลูกค้า เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะ บอกเลยว่าสภาพสวยมากนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ ลูกค้า พวก การใช้การ์ดนะคะ เดิมๆนะนี่ เพิ่งเช็คล่าสุดเมื่อเดือนห้าปีหกเจ็ดนะคะ เพิ่งเช็คเมื่อปลายเดือนที่แล้วเองนะนี่ ถังหมดอายุปีสาม สองศูนย์สามเจ็ดนะคะ ใช้ได้อีกยาวๆหลายปีเลยนะคันนี้กระจกเดิมแท้ทุกบาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ชัดเจนนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยมากใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนัดภาพไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะรองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ เติมได้นะคะแล้วก็ใช้งานในส่วนของก๊าซ ซี เอ็น จี ได้นะคะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะเครื่องยนต์แห้งๆสวยๆเลยนะลูกค้านี่เดิมๆหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะมาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจนสติกเกอร์คำเตือนต่างๆติดอยู่ครบนะคะคานหน้าตรงๆไม่มีคดไม่มีงอไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะคานหน้าหม้อน้ำเดิมๆนะหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนหรือว่าคานหน้ารถด้านในนะคะตัวคานด้านใน part อะไหล่มีให้เห็นชัดเจนนะคานตรงๆเลยนะคะไม่มีรอยชนรอยเชื่อมรอยต่อนะลูกค้าสภาพสวยมากนะคะการันตีให้เลยรับรองว่าได้ไป ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ซีลหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ เดิมๆ สีเดียวกับตัวรถ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คนะคะ มีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตแก้มด้านข้าง หรือว่าหัวน็อตแก้มด้านในเนี่ยสีเดียวกับตัวรถเลยนะ ไม่มีขยับเขยื้อนเม็ดอาร์ตด้านในมีให้เห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ ตาปั๊มตรงฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจนฉนวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ หรือว่าสติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะลูกค้าคันนี้นะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ซี เอ็น จี เดิมแท้จากโรงงานรับรองว่าปลอดภัยได้มาตรฐานแน่นอนนะคะ อัลติส หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี ปี สิบแปด คันนี้นะคะ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้น คันนี้นะได้กระจกเดิมแท้ทุกบาน กุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ แล้วก็ติดเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้อีก สอง จุดนะ ใครสนใจรีบติดต่อหานัดได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ใครสนใจห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน วันนี้นัทต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ